ชายชาวจีนที่มีอายุถึง 256 ปี เป็นเรื่องจริงหรือแค่ตำนานกันแน่ คุณคิดว่ามนุษย์เราจะมีอายุยืนยาวได้สักเท่าไหร่ ในขณะที่บันทึกอย่างเป็นทางการได้ระบุเอาไว้ว่า ชาวกาวมอง หญิงชาวฝรั่งเศสคือผู้ที่มีอายุมากที่สุดในโลก ที่มีอายุมากถึง 122 ปี 5 เดือนกับอีก 14 วัน แต่คุณเชื่อหรือไม่ว่ามีตำนานที่กล่าวถึงชายชราชาวจีนคนหนึ่ง ที่ระบุว่าเขามีอายุมากกว่ากาวมองถึง2เท่าเลยทีเดียว หลี่ชิงหยุน ชายชราชาวจีนคนนี้ ถูกระบุว่าเขามีอายุมากถึง 256 ปี โดยเสียชีวิตลงในวันที่ 6 พฤษภาคม คศ 1933 โดยในช่วงทศวรรษที่ 1920 ชื่อของเขาได้ปรากฏอยู่ในหนังสือพิมพ์ของอเมริกาหลายฉบับ โดยนายหลี่อ้างว่าตัวเขาเองเกิดในปีคศ 1739 นั่นจะทำให้เขามีอายุมากถึง 197 ปีในวันที่เสียชีวิต แต่ศาสตราจารย์วูชุงเฉียน คณบดีของกรมสามัญศึกษาในมหาวิทยาลัยมินกัว ได้พบหลักฐานที่แสดงว่านายหลี่เกิดในปีคศ 1677 ซึ่งเป็นบันทึกแสดงความยินดีจากจักรวรรดิจีน ต่อวันเกิดครบรอบ 150 ปีและ 200 ปี ผู้สื่อข่าวของ The New York Times ได้เขียนเอาไว้ในปีคศ 1928 เกี่ยวกับชายแก่หลายคนที่เป็นเพื่อนบ้านของนายหลี่ยืนยันว่า ปู่ของพวกเขารู้จักนายหลี่เป็นอย่างดี ในสมัยเด็กๆ นายหลี่ได้เดินทางไปหลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็นกานซู ฉานซี ทิเบต แมนจูเรีย รวมไปถึงสยามบ้านเราอีกด้วย โดยในช่วง100 ปีแรก เขามีอาชีพเป็นคนเก็บสมุนไพร หลังจากนั้นเขาเปลี่ยนตัวเองเป็นคนขายสมุนไพรแทน โดยรับต่อมาจากคนอื่นอีกที ตลอดชีวิตของนายหลี่ นายหลี่แต่งงานมาแล้วทั้งหมด 23 ครั้ง และมีลูกหลานกว่า 200 คน ซึ่งสืบต่อกันไปถึง 11 เจเนอเรชัน ซึ่งนอกจากจุดเด่นที่เขาอายุมากแล้ว นายหลี่เป็นคนที่มีร่างกายใหญ่โตกว่าชาวจีนโบราณทั่วไปมาก ตามข้อมูลระบุว่าเขามีความสูงถึง 210 เซนติเมตรเลยทีเดียว แม่ทัพวูเปยฟู่เคยพานายหลี่มาที่บ้านของเขา เพื่อที่จะเรียนรู้วิธีการดำรงชีวิตให้ยืนยาวถึง250ปี ซึ่งนายหลี่ได้เคยบอกเคล็ดลับเอาไว้ว่า จงทำหัวใจให้เงียบสงบ นั่งเหมือนเต่า เดินให้คล่องแคล่วเหมือนนกพิราบ และหลับอย่างสุนัข และนี่ก็เป็นเรื่องราวของชายผู้ที่มีอายุมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ถึงแม้จะมีข้อมูลของเขาถูกบันทึกเอาไว้อย่างละเอียด แต่มีเพียงแค่อายุเท่านั้นที่ยังไม่สามารถพิสูจน์อย่างเป็นทางการได้ ก็อยู่ที่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่ว่านายหลี่คนนี้จะมีอายุมากถึง256ปีจริง